สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลาสิพามาเฮ็ดข้าวต้มขนมเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ขั้นตอนแรกเนาะจ้ะสาวปลาก็ขูดบักพร้าวจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ ขูดเป็นฝอยๆแบบนี้จ้ะ ต่อมาก็ใส่น้ำลงไปเนาะจ้ะนี่ ใส่ใบเตยลงไปจ้ะ น้ำใส่น้อยๆเด้อจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ตามความชอบเลยจ้ะ ผู้ใดมักหวานหลายๆก็ใส่มันหลายๆจ้ะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ตัดความหวานนะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ต่อมาก็สิใส่บักพร้าวที่เราขูดเรียบร้อยแล้วลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย อันนี้สาวปลามักกินแบบนี้เด้อจ้ะ มันจั่งสิได้หยำแหน่จักหน่อย จั่งสิได้มี texture ในการกินจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็คนมันไปเรื่อยๆจนว่าน้ำมันบกจ้ะ แล้วก็ใส่งาลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็คั่วคั่วต่อจ้ะ นี่ จนมันได้กลิ่นหอมๆใหม่ๆจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิออกเป็นสีน้ำตาลจั่งซี้จ้ะ ต่อมาก็สิมาเตรียมแป้งจ้ะ อันนี้สาวปลาใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเฮ็ดหลายก็ใส่แล้วแต่เนาะจ้ะ นี่ ใส่กับน้ำเย็นนวดนวดจนแป้งมันเซ็ตโตเนาะจ้ะ จับกันเป็นก้อนแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อมาก็สิเฮ็ดใบเตยจ้ะพี่น้อง เอาน้ำใบเตยลงมานวดคือกันจ้ะ นี่ จั่งสิได้ออกสีเขียวๆ สีสวยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> นวดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ แป้งมันจับกันเป็นก้อนแบบนี้เนาะจ้ะ ก็พอจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อมาสาวปลาสิมาปั้นไส้มันเลยจ้ะ นี่ ปั้นเป็นกลมๆน้อยๆจั่งซี้จ้ะ หรือว่าผู้ใดมักกินคำใหญ่คำโผก็เฮ็ดมันใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ ตามความชอบ สาวปลาขออนุญาตใช้มือเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายจ้ะ ทัวร์ห้ามลงเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็ปั้นไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า ปั้นจนมันแล้วเนาะจ้ะ นี่ ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ บ่ต้องเอาความงามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ต่อมาก็สิมาเฮ็ดแป้งเนาะจ้ะ นี่เฮ็ดเป็นแบนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ขออนุญาตกลืนน้ำลายจ้ะ <laughs> ต่อมาก็เอาไส้มันใส่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ปั้นแป้งให้มันรอบๆเนาะจ้ะ นี่ แล้วก็นวดๆให้มันงามๆจักหน่อย ให้คือหน้าตาคนเฮ็ดเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> พอแล้วเรียบร้อยสาวปลาก็มาเฮ็ดอันสีขาวเนาะจ้ะ เฮ็ดคือกันจนแล้วเบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ปั้นมันเป็นกลมๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อันสีขาวมันแป้งมันเริ่มสิอันนี้แล้วจ้ะ มันเริ่มสิแข็งแน่ละ เพราะว่าสาวปลาเฮ็ดแต่ก่อนหมู่พู้นเนาะจ้ะ ถิ้มไว้โดนหลาย เนี่ย นี่จ้ะพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดจนมันแล้วพู้นล่ะจ้ะ เฮ็ดไปนั่งเฮ็ดไปบ่มีเวียกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ตามประสา <laughs> ต่อมาสาวปลาก็สิใส่น้ำมันนะจ๊ะใส่น้ำมันพืชจ้ะพี่น้องจ๋านี่ ใส่เพื่อบ่ให้แป้งมันติดกันนะจ๊ะต่อมาเราก็สิเป็นขั้นตอนการห่อแล้วจ้ะสาวปลาก็ห่อบ่งามปานใดจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้เป็นแม่ศรีเรือนนะจ๊ะแต่ก็พอเฮ็ดได้จ้ะ <laughs> เพราะว่าห่อมันหุ้มซื่อๆนะจ๊ะบ่แม่นมืออาชีพจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่าบอกว่าถ้าห่องามคนก็ผู้งามจ้ะพี่น้องก็ได้ตามนี่ละจ้ะ <laughs> ก็งามส่ำขนมนี่ละจ้ะพออึดเลือดอาลาดไปนี่ละจ้ะว่าแต่มันกินได้นะจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาบ่ได้เน้นความงามจ้ะเขาเน้นความอร่อย <laughs> นี่จ้ะก็เฮ็ดไปจ้ะแล้วก็เอาน้ำมันถูๆแหน่จักหน่อยให้มันเหลื่อมงามนะจ้ะพี่น้อง นี่แล้วเรียบร้อยก็ไปใส่หม้อซึ้งจ้ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่าแล้วเบิดจ้ะพี่น้อง นี่พอแล้วแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ล่ะจ้ะ <laughs> ก็เอามานึ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่นึ่งใส่ซึ้งนะจ้ะสาวปลานึ่งประมาณสิบห้านาทีไปหายี่สิบนาทีนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋ากะเอาบ่ได้จับเวลาเด้จ้ะกะเอาเล่นบักสูตรกะพอแล้วเรียบร้อยนี่จ้ะแป้งก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะแป้งนิ่มนิ่มพี่น้องจ๋านี่เบิ่งจ้ะไปซิมกันเลยจ้ะอืมเอาผู้พากก็กลืนน้ำลายนำอีก
อืม
กลืนน้ำลายนำเจ้าของ <laughs> เอาอีกสีขาวจ้ะแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อืม
YouTube สาวปลาแหน่เด้อจ้า
แจ๋ว